มีร้านร้านหนึ่งเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านแล้วก็อร่อยมากๆ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
กุ้งปูหอยอะไรต่างๆคือเป็นๆหมดเลยทุกคนเขามีพวกตระกูลซาซิมิด้วยนะเป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากอุ้ยเนี่ยไอ้ทอดอย่างงี้มากมันจะมีเค็มหวานอยู่ในตัวว้ายอร่อยมาก
สดแน่นอนเนื้อแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
ปลาทูถ้าสดลอกก้างแค่สะกิดนิดเดียวมันไปทั้งตัวแล้วแบงค์ก็ติดใจกินหัวปลาทู
พริกที่อยู่ในปลาทูมันไม่ใช่พริกปกติอะ
อ๋อหอพริกขึ้นมากมันดีมากชอบความหลากหลายไซส์
รสชาติมันเข้าเนื้อมากแม่มัน
ดูแล้วแบบว่าคุ้มมากๆเพราะว่าแค่3ไข่4ไข่ก็คุ้มแล้วนี่
นี่ดูกุ้งดิไข่เป็นไงครับ
ปูสดมาก
เป็นปูม้า
เป็นปูม้าไข่เลย
โอ้จุกๆ
กินคำนี้เสร็จไม่ต้องกินคำอื่นแล้วเด้อยำอร่อย
เขามีเมนูปลาทูอ่ะให้เลือกหลายแบบมากๆราคาดีมากๆเลยทุกคนเริ่มต้นแบบ110 บาท120 บาทราคาน่ารักมากๆ
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะฮะมาตามรอยนะครับเพื่อนของเรานะฮะเขาบอกว่ามีร้านร้านหนึ่งเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านนะครับอยู่ที่บางแสนแล้วก็อร่อยมากๆชื่อร้านว่าอะไรนะแม่
เจ๊น้องช่างยุ้ย
และตอนนี้นะฮะเราอยู่ข้างร้านเรียบร้อยแล้วมีที่จอดรถกว้างขวางมากตอนนี้ใกล้เวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้เขาต้องกินอะไรแล้วก็อร่อยแค่ไหนขนาดที่เพื่อนเราเนี่ยต้องมากินทุกอาทิตย์เลยทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยนะฮะร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านนะครับที่อยู่ริมทะเลใกล้ๆกับหาดวอนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่มีร้านอาหารต่างๆเนี่ยมาเปิดเยอะมากๆนี่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่ดังมากๆของบริเวณนี้นะฮะ
ใช่แล้วรอบนี้นะทุกคนเรามาร้านนี้ติดเที่ยงพอดีคนเยอะมาก
และเมนูเด็ดของที่นี่มีอะไรบ้างแม่
ปลาทูราดพริกหมึกผัดน้ำดำปลาทูต้มส้ม
เอ้
หอยลายผัดพริกเผา
ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าปลาลิ้นหมาทอดกระเทียมอร่อยมาก
เฮ้ยวันนี้นะมีแต่ปลาปลานะคะทุกคนจะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
และที่สำคัญนะผมอ่านในเมนูของเขาเนี่ยนะราคาดีมากๆเลยทุกคนปกติร้านอาหารทะเลที่เป็นร้านที่พวกเราไปถ่ายหลายๆร้านเนี่ยพอเริ่มเป็นร้านดังเนี่ยมักจะแบบแอบราคาสูงนิดนึงแต่ร้านนี้เริ่มต้นแบบ110 บาท120 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาหารทะเลเป็นปลาทูเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งเป็นปูอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญนะมีเมนูเมนูหนึ่งเมื่อกี้เห็นในเมนูนะแต่ไม่ได้สั่งนะมันเป็นเมนูข้าวปูแกะแล้วมีทั้งเนื้อปูกรรเชียงปูแล้วก็มีไข่ปูเนี่ยราคาน่ารักมากๆ
ใช่ พ่อแบงค์เขาสั่งของโปรดเขามาด้วย
หอยจอบซาซิมิครับผมเขามีพวกตระกูลซาซิมิด้วยนะแต่ว่าร้านนี้ก็อาจจะไม่ได้สั่งพวกแบบเมนูเป็นสดๆอะไรมาลองนะเพราะว่าตั้งใจจะมากินพวกเมนูทำแบบปรุงสุกของเขาเพราะว่าเขาว่ากันว่าร้านนี้ทำเมนูพวกปรุงสุกอร่อย
เดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาอาหารกันว่าจะน่าทานขนาดไหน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 
มาครับตอนนี้อาหารเริ่มทยอยมาเรียบร้อยเมื่อกี้ผมลองไปเดินเล่นข้างหลังนะเขาจะมีเป็นแบบบ่อเลี้ยงอาหารทะเลต่างๆไว้แบบเยอะเหมือนกันคือตอนแรกคิดว่าเป็นร้านแบบขายแบบอาหารทะเลแบบที่แบบตายแล้วจริงๆคือกุ้งปูหอยอะไรต่างๆคือเป็นๆหมดเลยทุกคนแล้วมันแบบโอ้มันกระดุกกระดิกแบบคือรู้เลยว่าของมันต้องสดแน่นอน
อืม อ่า เหรอ ของดีของดี
ตอนนี้นะฮะเมนูเด็ดของร้านนี้มาแล้วนะฮะก็คือเมนูที่เกี่ยวกับปลาทูนะวันนี้เราจะตั้งใจมากินเมนูเกี่ยวกับปลาทูของเขานะครับ
ค่ะ ใช่เอางี้ดีกว่าพ่อแบงค์เอาอันแรกก่อนเลยเป็นซาซิมิก่อนดีกว่าเพราะซาซิมิเนี่ยจะไม่ได้รับการปรุงรสมากมายฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าซาซิมิเนี่ยสดหรือไม่สด
น่าจะสดแหละเพราะเมื่อกี้ยังเห็นมันขยับอยู่ในบ่ออยู่เลย
จริงเหรอ
หอยอะหอยไอหอยมะระเธอ
เออเออเออ
ที่มันเป็นเปลือกแหลมๆอะในบ่อนะขยับอย่างเงี้ย <laughs> ว้าวเลยเพิ่งเคยเห็นมันขยับเนี่ยอันนี้คือตัวมันกับเอ็นมันนะ
จริงเหรอว้าวว่ะครั้งแรกละที่เคยเห็น ไม่อยากกินเอ็นอ่ะเดี๋ยวให้จิ้มตัวก่อนนี่
เขาจะมีเป็นโชยุให้ด้วยนะแล้วก็วาซาบิด้วยนะจ๊ะชิมของสดก่อนนะจะได้รู้ว่าร้านนี้ของเขาสดไหมเอ็นหอยจอบเป็นไงจ๊ะ
อืมอร่อย
หวานเจี๊ยบไหม
อืมมาเดี๋ยวขอกินตัวด้วยเลย จิ้มไม่ขึ้นนะมันไหลลื่นนิดหน่อย อืม
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากกินหมดเลยทีเดียวไป
นะ หวานเจี๊ยบเนาะ
อืม
หอยอะเธอดูดิเนื้อมันใสมาก
ไม่จิ้มจ้ะ
แบบหวานเจี๊ยบโชยุก็เป็นโชยุเค็มหวานหวานรวมกันเค็มหวานอร่อย
กำลังดีเลยค่ะทุกคน
อร่อยอร่อยวันนี้ช่วงนี้อากาศร้อนนะคนร้อนกันบ้างไหมใครอยู่บ้านแล้วร้อนๆบ้างออกมาแถวทะเลแล้วมาหาอะไรกินกันนะฮะใครดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กด subscribe กด subscribe ก่อนนะครับผม
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วทุกคนช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
โอเค
ไม่หมด
อร่อย
เอาช้อนตักไปก็ได้
ตัวก็อร่อย จัดไปให้หมดเอ็นหอยจอบนะฮะ
เลียไปหนึ่งปลาลิ้นหมาทอดกระเทียม
มา ไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยกินปะ
อร่อยไม่เหมือนอาหารใต้นี่ปลาลิ้นหมา
โอเค ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
ผมนะส่วนตัวเคยได้ยินชื่อแต่ว่ากินครั้งแรกของไอซ์เคยกินไหม
เคยกินแล้วน่าจะเคยกินละมัน
อันนี้คือเป็นแบบทอดกระเทียมคือเขาทอดกระเทียมแบบปรุงมาเรียบร้อยแล้วไม่มีน้ำจิ้มอะไรมาเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องลองชิมก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะบอกว่าอันนี้คือเด็ดมากเจ้าของร้านบอกว่าต้องสั่งแต่คิดว่ามันไม่น่าจะต้องจิ้มเพราะว่าตัวเนื้อของมันเนี่ยเคลือบมาเลย
อืม สามรสหรือเปล่าลองชิม
มันจะเป็นแบบซอสมันจะเคลือบที่เนื้อเลยเห็นปะที่เงาเงาเนี่ยคือซอสนะฮะไม่ใช่น้ำมันนะสดแน่นอนเนื้อแบบเป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวดิเนื้อเป็นชิ้นเป็นอันเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนแบบเปล่าๆก่อนแบบผสมข้าวนะแม่ ไปครับ อร่อยแม่ทอดแม่นอน
ขอชิมขอชิมขอชิมตัวนี้นี่
ต้องกินกับข้าวเลย
เราดูทุกคนเขาทอดอ่ะเนี่ยทุกคนเขาทอดออกมาคือกรอบมากดูดิ เนี่ยกรอบและแห้งดีมาก
นะฮะ
อุ้ยเนี่ยไอ้ทอดอย่างนี้มากสามรสนะคะทุกคนมันจะมีเค็มหวานอยู่ในตัวว้ายอร่อยมาก
ไหนขอชิมด้วย
ดีมาก
นี่จัดไป
ปลาลิ้นหมานี่คุณแบบควรมาก
เฮ้ยอร่อยเนาะ นี่ชิ้นใหญ่นิดหน่อย แล้วเนื้อมันเยอะอะจานหนึ่งมันให้มาแบบเยอะมาก
จานหนึ่งนะคะเราจะได้มา3ชิ้น3ชิ้นใหญ่ๆ
แล้วก็มีกระเทียมราดมานะ ชิมกระเทียมด้วย กระเทียมกรอบ
ข้อดีสุดๆเลยคือแห้งดีมาก
เมนูแรกก็โดนแล้วทุกคนเมนูแรกก็โดนแล้วอร่อยร้านนี้
ตีหัวเข้าบ้านโหดๆมากคือแบบดีมาก
ใช้มือแล้วตอนนี้ ใช้มือแล้วตอนนี้
โหปลาลิ้นหมาขนลุกว่ะ
อร่อย กินครั้งแรกชอบเลย ดูดนิ้วแล้วดูดดูดิ
ซอสอร่อยมากเลย
ซอสเขาอร่อยอ่ะ
ใครที่ไม่เคยมาทานนะคะแนะนำนะคะถ้ามีเวลามาบางแสนนะแนะนำเลย
เฮ้ย หยุดกินไม่ได้อะปกติจะแบบพวกเราจะเป็นคนแบบเวลาชิมชอบชิมจานละคำจานละคำเนาะถ้าสังเกตนะนี่หยุดกินแต่ละจานไม่ได้
เอาออกไปก่อนเดี๋ยวกินไม่หยุด
ซอสเขาแบบหวานเค็มกำลังดีแบบ
เนาะ
ไม่แหลมไปทางใดทางหนึ่งเยอะเกินคือถ้าแหลมหวานนะผมจะรู้สึกเลยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบกินแบบออกรสชาติหวานๆเกินอะไร
แบงค์ไม่ชอบกินซอสหวานแล้วก็ซอสแบบข้นๆอ่ะแบงค์จะไม่ค่อยชอบแล้วไปต่อที่ปลาทู
มาต่อที่ปลาทูนะวันนี้เป็นปลาทูราดพริกนะเราจะให้ปลาทูแบบตัวใหญ่ๆเต็มจานแบบนี้มา3ตัวแล้วก็ราดพริกนะไม่รู้มันเป็นราดพริกแบบพริกหวานแบบออกเผ็ดหวานหรือเปล่านะน่าจะเป็นแบบนั้นนะจัดไปสักหนึ่งตัว
ก็ต้องอยู่แล้วป้าอุ้ยเดี๋ยวแม่ให้พ่อตัว
เขาบอกว่ากินได้ทั้งหัวเลยมั้ย
เดี๋ยวแม่ให้พ่อตัวใหญ่ๆเลยตักให้แบงค์ทีเดียวเลย
โอ้รักแหละ
ให้กินพริกเข้าไปเดี๋ยวขอชิมก่อนนี่เนื้อว้ายปลาทูสดมากเพราะว่าตัดออกมาปุ๊บมันออกมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเธอว่าไงเธอว่าไงไป
ชิมปลาทูราดพริก ปลาทูราดพริกยังไงจ๊ะ
อ๋อหอพริกขึ้นมากปลาทูราดพริกคือเหมือนปลาราดพริกมันจะมีรสชาติหวานด้วย
สามรส
อุ้ยแต่เขาแบบตัดเผ็ดแบบ
อุ๊ย
นึกออกไหม
เผ็ดด้วย
คือเผ็ดทำให้ความรู้สึกหวานหายไปนึกออกไหม
ใช่แต่มันมีปลายหวานอยู่ไงแต่ว่าความเผ็ดมันนำไงพริกที่อยู่ในปลาทูมันจะมีแบบมันไม่ใช่พริกปกติอะ
ในนี้นะคะเขาจะมีพริกนะคะพริกเขียวพริกแดงนะคะแล้วก็กระเทียมตำปั่นสับรวมกันนะคะแล้วเขาก็ใช้ราดพริก
ไม่แล้วพริกเขียวอะที่เขาใส่มาพอเขาตำปั่นรวมไปแล้วอะมันรสชาติเหมือนกับเรากินน้ำพริกหนุ่มอะ <laughs> แบบเขียวๆแล้วก็มีกลิ่นความเผ็ดของรสชาติพริกแดงอะทุกคน ปลาทูเป็นไงบ้างสดปะ
ปลาทูรสมากไอ้คงชอบกินปลาทูมากทุกคน
อย่างนี้หัวกินได้ไหม
ปลาทูเขาทอดกรอบมากินได้หมดพ่อ
เหรอแต่ก็ดูกรอบนะ
บางคนอ่ะถ้าเกิดไม่กรอบเขาก็ไม่กล้ากินอันนี้ของไอ้กรอบมากของไอ้นี่คือกรอบมากกินได้เลยนี่ดิอุ้ยกินได้เลยกินปากเลยจะกัดปาก
ปลาทูเหรอ
จะกัดปากให้แตกซะ
เงียบเงียบขอชิมด้วย
แล้วแบงค์ก็ติดใจกินหัวปลาทู มันจะมีรสชาติกลิ่นของมันใช่ไหมนึกออกไหม
ปลาทูแบบกลิ่นพริกแบบจางๆแต่ก็มีความเผ็ดแล้วก็ตรงส่วนปลายของการกินอ่ะมันจะมีความหวานอมๆนิดๆไม่หวานแหลมคือตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าไอ้ปลาทูราดพริกเนี่ยมันจะมีความแบบหวานเกินไปหรือเปล่ากลัวรสชาติเหมือนปลาราดพริกกลัวเป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่ใช่นะอร่อยเลยทุกคน
บ้าบอปลาทูกินไปแล้วจะหมดแล้วตัวนึงเนี่ยเราออกมาเลยเราออกไปเลยค่ะเธอกินเหลือแค่นี้
ไหนวะ ไหนขอเลาะด้วย
แบงค์ชอบกินตามอ่ะ
อยากโชว์เลาะ
เนื้อเป็นแผ่นเลยเนื้อเป็นแผ่นเลย
อุ้ยเนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมากเวอร์
ขออภัยนะทุกคนถ้าคลิปนี้มันจะใช้มือเพราะว่าของที่ทานอ่ะส่วนมากมันจะแห้ง
ไม่ใช้มือแล้วมันไม่ได้อรรถรสทุกคน นี่ก้าวออกมาแล้ว
ปลาทูถ้าสดลอกก้างแค่สะกิดนิดเดียวมันไปทั้งตัว
เมื่อกี้เขายังว่ายอยู่เลยนะ
หมดแล้วตัวนึง
จัดไปเลยปลาทูครึ่งตัวกับข้าวแบบนี้นะฮะเฮ้ยจะบอกว่าร้านนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนชอบกินอาหารทะเลแล้วแบบอยากกินแบบอาหารทะเลที่ไม่ใช่แบบกุ้งหอยปูปลา
ว่าอะไรคะ
basic ทั่วๆไปอ่ะเขามีเมนูพื้นบ้านเยอะจริงๆทุกคนคือนอกจากเมนูที่พวกเราสั่งให้ทุกคนดูแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีเมนูอื่นๆที่พวกเราอ่ะไม่เคยได้ยินชื่อก็มีนะ
อย่างเช่น
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้
อ๋อ
เยอะจริงๆนี่ชิ้นใหญ่มากปลาจัด
มันดีมากสองเมนูที่ผ่านมาปลาลิ้นหมากับปลาทูราดพริกคือให้ผ่าน
อร่อยทั้งคู่
เลิศ
ยังไม่จบเมนูปลาทูเราก็ไปกันต่อที่เมนูปลาทูต้มส้ม
ปลาทูต้มส้มเนี่ยไอคิดว่าเหมือนค่อยชิมอะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่า
ชาติจะเป็นยังไงฮะปลาทูต้มส้ม
ต้มส้มอะรสชาติอะปกติเรากินเดี๋ยวจะบอกก่อนบางท่านที่ไม่เคยกินต้มยำเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวเผ็ดเค็มใช่ไหมทุกคนแต่ต้มส้มเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมความหวานเปรี้ยวอยู่ในนั้นด้วยนึกออกไหม
ใช่มันจะแบบมีความกลมกล่อมมันจะไม่ได้แบบแหลมไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่แจ้งไว้ก่อนเผื่อใครอ่ะมาแล้วอยากกินต้มส้มแบบเราแล้วก็เฮ้ยไม่เคยกินเลยไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนคิดว่าเป็นเหมือนโป๊ะแตกเหมือนต้มยำบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะทุกคนมันจะไม่เปรี้ยวเค็มแต่มันจะเป็นความกลมกล่อมเปรี้ยวหวาน
แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินแบบต้มยำก็มีนะเขามีเมนูปลาทูต้มยำด้วยมีทุกต้มเลยคือเมนูปลาทูเยอะมากๆเลยร้านนี้นะเมื่อก่อนอ่ะผมเคยสงสัยคนเรามันจะชอบกินปลาทูอะไรขนาดนั้นนะ
มีหมด แบงค์เล่าไปแล้วในคลิปอื่น
แล้วแบบนี่แสดงว่ามีคนชอบกินเมนูปลาทูเยอะจริงๆนะเพราะว่าแบบเขามีเมนูปลาทูอ่ะให้เลือกหลายแบบมากๆทุกคน
ต้องบอกเลยนะว่าแบงค์เขาไม่กินปลาทู
เพราะว่ากล้างมันเยอะเนื้อมันแบบถ้าเทียบกับปลาชนิดอื่นอ่ะเนื้อมันน้อยกว่ากว้าง
ตอนที่เธอไม่กินปลาทูเนี่ยปลาอะไรแทนปลาทูได้สำหรับเธอ
ปลากระพง
อ๋อยำมาแล้วทุกคนได้
หนักไหมโอเค
ยำผ่านหน้าเธอไปอ่ะน่ากินมากขอบคุณนะคะ
นี่ชื่อยำว่า
ยำครัวเจ๊น้องก็
เมื่อกี้พูดถึงไหน
ต้มส้มนะคะทุกคนในเครื่องของเขาเด่นๆอ่ะมันจะมีขิง ขิงเนี่ยคือตักมามันตีเราเลยตั้งแต่แรกนะคะใครที่ชอบก็แนะนำให้ทานแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบความฉุนหรือว่าขิงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นต้มยำก็ได้เพราะปลาทูต้มยำไอ้ก็มั่นใจว่าต้องแซ่บเหมือนกันเพราะว่ามองไปหลายโต๊ะเนี่ยสั่ง
แต่อันนี้เราอยากลองเมนูที่แบบ
เขาสั่ง ใช
หากิ่นยากนะอันนี้ดูแบบ
ที่เราไม่ค่อยได้ทานใช่
ไม่ค่อยได้ทานนะ เป็นเมนูพื้นบ้านจริงๆอ่ะก็คือเป็นเมนูที่ชาวบ้านกินกันนะ
แบงค์แนะนำให้กินกับขิงด้วย
มันจะมีขิงแบบลอยๆอย่างเงี้ยในน้ำนะฮะชิม
แล้วขิงอ่ะเขาต้มอ่ะจนนิ่มแล้วเธอมันไม่ขมเหรอ
โอ้ยเริ่มเผ็ด มาต่อที่เมนูที่รุ่นพี่และเพื่อนของพวกเรานะฮะขับรถมากินทุกอาทิตย์ก็คือปลาหมึกผัดน้ำดำนะฮะซึ่งเมนูนี้เนี่ยปกติแล้วเราเห็นหลายๆร้านก็ทำกันแหละเราจะมาดูว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นสักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวลองชิมกันเยอะมากให้เยอะมาก
ปลาหมึกนะคะทุกคนเขาว่าปลาหมึกเนี่ยก็จะมีหลากหลายไซส์คละกันเลยนะเลิศตรงนี้แหละชอบความหลากหลายไซส์
ชิมกันข้อดีคือไอตัวหมึกเนี่ยมีหนวดเยอะมากผมเป็นคนชอบกินหนวด
ฮะ
มีความรู้สึกว่าแบบตัวปลาหมึกอะปกติแล้วเนี่ยน้ำที่เราเคยกินอะตัวน้ำอะมันจะเข้มข้นมีความหวานความเค็มใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนรสชาติอะมันเข้าไปในตัวเนื้อปลาหมึกเยอะ
ใช่
เนาะ
คือรสชาติถึงปลาหมึกเลยทุกคนใครที่แบบว่ามาแล้วคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันหวานเกินไปอ่ะปลาหมึกผัดน้ำดำนะคะส่วนมากนะเขาจะทานหวานนำนะคะทุกคน
ปลาหมึกมันเหมือนปลาหมึกที่มันถูกหมักด้วยน้ำซอสอันเนี้ยนึกออกปะรสชาติมันเข้าเนื้อมากแม่มันไม่ได้แบบเป็นปลาหมึก plain ๆอะ
เพราะว่าเราไปทานปลาหมึกน้ำดำมาหลายที่แล้วค่ะทุกคนรสชาติใกล้เคียงกันหมดเพราะฉะนั้นคิดว่าปลาหมึกผัดน้ำดำเนี่ยรสชาติเขาจะต้องเด่นหวาน
ขึ้นอยู่กับฝีมือการทำแล้วก็ความสดของวัตถุดิบละ
ใช่
ว่าจะให้รสชาติมันเข้าไปในปลาหมึกเนี่ยเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะฮะ ทีนี้ผมขอลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาหน่อยคือเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบปั่นสีเขียวมาให้เราด้วยนะตักกินกับปลาหมึกดูนี่ขอชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยจัดไปครับเขียวๆเลยมาแล้วครับผมปลาหมึกผัดน้ำดำแบบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะข้นๆเลย จิ้มซีฟู้ด
ดีกว่าไหม
ดีเลย
มีที่พูดแล้วเป็นไงไหนดูซิว่าแก้เลี่ยนได้ไหม
เผ็ดเค็มทีนี้มันก็จะแบบมีความเผ็ดเพิ่มมากขึ้นมีความจี๊ดจ๊าดเพิ่มมากขึ้นทุกคน พอราดไอตัวพริกแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ดีแต่ชอบแบบราดมากกว่า
ไม่ชอบกินหวานมากกว่านะไปต่อเมื่อกี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะสั่งนะเมนูเนี่ยเมนูมันเป็นเมนูที่แบบผมอะเดินไปถ่ายตรงข้างหลังใช่ป่ะแล้วก็เดินผ่านพอดีเขายกออกมาเสิร์ฟและเห็นว่ามันดูสีสันน่ากินมาก
ในจานนี้นะทุกคนยำครัวเจ๊น้องเนี่ยดูแล้วแบบว่าคุ้มมากๆเพราะว่าแค่3ไข่4ไข่ก็คุ้มแล้วนี่มีไข่ปลาริวกิวนะคะมีไข่ปูมีไข่แมงดาแล้วก็มีไข่เค็มด้วยทุกคนไข่เค็มนะคะแล้วก็พวกวัตถุดิบอื่นๆก็จะเป็นปลากรอบนะคะหอยนางรมปลาหมึกกุ้งสดกุ้งสุกปูมาไข่หมูยอแล้วก็ปูอัดค่ะโอ้
ขอชิมเลยแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวจะชิมปูไข่ให้ทุกคนเองนี่ทุกคนปูไข่ดองไข่น่าทานมากพ่อกินอะไรมาเดี๋ยวไปพร้อมกัน
กินพร้อมกันนะกินเหมือนกันเลยนี่ ปูม้าไข่ดองนะฮะ ไข่เป็นไงครับ
ปูสดมาก
ปูสดเนาะปูแบบ
ปูไม่ใช่ปูดอง
เป็นปูม้า
เป็นปูม้าไข่เลยความรู้สึกไอ้นะผิดถูกไม่รู้แต่ว่าไอ้รู้สึกว่าปูไม่ได้ดองเพราะอะไรรู้ไหมพอกัดไปรู้สึกหวานและคลีนมาก
ปูสดมากเลย
เป็นปูดองนะเราจะรู้สึกถึงความเค็มของตัวซอสไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือซีอิ๊ว
อันนี้ยำน่าจะเป็นยำปูไข่มานะฮะแล้วรสน้ำยำอ่ะมันเข้าถึงเนื้อหมดแล้วถึงแม้ว่าเขาจะจัดเรียงมาแบบนี้แต่ว่ารสชาติมันเข้าถึงหมดแล้ว
โหอร่อยอ่ะ เปรี้ยวมากใครชอบกินนะเลิศเลย
รสชาติโอเคน้ำยำโอเคละทีนี้แหละมูกมาแน่นอน
วายวายวายยำดีมาก เดี๋ยวจะกินไข่ปลาริวกิวไข่แมงดาไข่ปลาริวกิวไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูอ่ะขึ้นไปยกขึ้นไป
โอ้จุกจุก
กินคำนี้เสร็จไม่ต้องกินคำอื่นแล้วเด้อรสชาติของไอที่ไอรู้สึกได้ถึงจานนี้วันนี้นะเปรี้ยวเค็มดีมากไม่หวานโดดเลยไม่มีเลยยำเลิศ
ยำอร่อย ยำอร่อยอ๋อเขามีผักอยู่ข้างล่างเป็นไงแม่
อร่อยมากคลุกแล้วไหมถ้าทำยำมันต้องถึง
อ๋อมันต้องคลุกก่อนทุกคนมาแล้วต้องคลุกก่อนนะ <laughs> เราไม่ได้คลุก
คือพอเราคลุกแล้วเนี่ยน้ำยำอ่ะมันก็จะเข้าไปในตัววัตถุดิบต่างๆใช่ป่ะเครื่องเคียงของเขาก็จะเป็นข้าวโพดมะม่วงเหมือนยำมะม่วงอ่ะนี่เดี๋ยวเราเอานี้เราเอาตรงนี้ไปกินเลยนี่เดี๋ยวเอาไปกินเลยตรงนี้เนี่ยไข่ปูเน้นๆอ่ะข้าวโพดแซมหน่อยเดี๋ยวจะหาว่ากินแต่ของมีคอเลสเตอรอล
โอ้โห เดี๋ยวเขากินไข่ด้วยอยากกินไข่เดี๋ยวเสียวด้วยยังไม่ได้กินเลยดีโอ้น่ากินมากเธอ
กินกับมะม่วงดีสุด
ข้าวโพดเข้ากันดีมาก
ๆยำอร่อย
ยำดีเลยอ่ะ ทีนี้เราจะมาชิมตรงส่วนที่เป็น
ไอ้ก็จะชิมพอดีเลย
หอยนะฮะ
โอ้ยแบงค์เมื่อกี้จะชิมว่ะ แล้วแบงค์อ่ะให้ไอ้ถือกล้อง
ผัดกันบ้างไงหอยแบบนางรมตัวเต่งๆเลยเนี่ย หอยนางรมน่ากินมากตัวเต่งมาก
คือเมื่อกี้ไอ้จะกินแล้วไงเหรอแบงค์ไอ้ยายกินก่อน
แม่เอาน้ำราดอีก
ได้เหรอ
ไป
หอยนางรมไม่ราดก็สดอยู่แล้วผมไม่ราดดีกว่า
อร่อยชอบกินกุ้งต่อ
ว้ายหอยนางรมดีมาก
โอ้โหแล้วดูกุ้งทุกคนขอโทษขออนุญาตใช้มือนะนี่ดูกุ้งดิ
โอ้กุ้งเนี่ยเขามีทั้งกุ้งสดและกุ้งสุกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแย่งกันใครที่กินสดสดไปสุกสุกไป
ใสมาก กุ้งกรอบกุ้งกรอบเหมือนของที่สุกแล้วอะแม่นึกออกปะเนื้อมันแบบไม่ยุ่ยอะ
เขารู้ว่าเขาสดไงคุณพ่อ
สดมาก
เขากินปลาหมึกหน่อยอยากจะรู้ว่าปลาหมึกเขาสดหรือเปล่าตัวใหญ่อะเนี่ยถ้าเห็นเป็นตัวตัวเนี่ยนี่เนี่ยสดมากนะคะทุกคนตัวเขาเนี่ยใหญ่มากเลยนะลำใหญ่มากแล้วกินหนวด เฮ้ยยำมาต้องสั่ง
พ่อก็เห็นคนหลายคนแบบสั่งยำเนี่ยเดินผ่านหน้าพ่อไปหลายคนเลยเขารู้สึกว่าเฮ้ยต้องสั่งตามแล้วล่ะพอสั่งมาเฮ้ยไม่ผิดหวังยำเขาใช้ได้อยู่อร่อยเลย
ทุกเมนูที่พวกเราสั่งไปทุกคนสามารถสั่งตามได้เลยสำหรับไอ้นะตัวไอ้นะชอบปลาลิ้นหมามากชอบปลาทูราดพริกมากชอบปลาต้มส้มมากวันนี้ที่สั่งมา3อย่างคือถูกใจมากไอตัวปลาหมึกน้ำดำอ่ะบอกเลยว่าอร่อยทุกร้านที่ไปทานอร่อยเหมือนกันหมด
สำหรับร้านนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าชื่อร้านครัวเจ๊น้องช่างยุ้ยนะฮะก็อยู่ตรงเส้นที่ใกล้ๆกับหาดวอนนะครับก็อยู่ด้านหลังเลาะเข้ามานิดเดียวก็ถึงเลยนะครับร้านเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 2 ทุ่มนะครับก็มากินได้ตลอดทั้งวันช่วงกลางวันแบบนี้เที่ยงๆเนี่ยคนจะเยอะนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมใจกับการรอคิวนิดนึงนะครับ
ถ้ามีโอกาสแนะนำเลยนะคะว่าร้านนี้ควรแวะมาอย่างมากค่ะ
ใครนะครับมีร้านเด็ดที่บางแสนอยากแนะนำพวกเราอีกนะคอมเมนต์บอกเลยนะครับผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยครับเจอกันครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย